พี่
ครับว่าไง
พี่มาหาผมหน่อยพี่จำไอ้คนที่มันที่มันเกรียนได้ปะผมตามมันทันอ่ะ
เออ ใครอ่ะ
มันมันมันอยู่แถวหน้ากลาดอ่ะใกล้คนเดิมอ่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวไปหา
โอเคโอเค
ชนแม่งเลยชนแม่งเลยเอาเลยชนเลย
ไอ้เชี่ยไม่ชนป้ายพอดี รถแม่งเบี้ยวพอดีเลย รถตามแม่งไม่ทันอ่ะไอ้เดี๋ยวสองอะ รถรถเราจะพังอ่ะพี่เอาง่าย เชี่ยระดับ
มันเหิน
สวัสดีครับ
เออคุณออกคุณตำรวจเข้าใจเย็นครับ
สวัสดีครับคุณแพ้เพื่อนคุณตายครับ เพื่อนคุณตายนะ
ผมผมเห็นแล้วครับแต่ผมไม่สนแล้วครับ
เขาคือใครครับคุณแบด
เขาคือน้องครับ
ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตเช็ครถนะครับ โอ้ยผมว่าแล้วล่ะหน้าตาคุ้นๆอย่ายึดรถนะครับคุณแบด
โอเคครับ
เดี๋ยวเราไปเคลียร์กันที่สอนอนะ
ครับ นายมันตายมันตายตรงไหน
นั่นน่ะน่ะข้างหน้า
คุณหมี
ครับว่าไงครับ
เรื่องมันยังไง
เอ่อมันเกิดจากเมื่อวานนะครับไอไอเสื้อเขียวไอไอแก๊งที่เรามี story ด้วยเนี่ยเหมือนแบบมาทำเสียงแข็งแบบพูดไม่ดีอ่ะพูดไม่ดีกับไอดีแลนอ่ะใช่ครับแล้วก็มาวันนี้ก็ลองมาขออะไรกันสักหน่อย
เราตีไปจนกว่ามันจะยอม
ใครอุ้มไปอะ
เออใครใครอุ้มศพมันไปนะใครใครใครอุ้มศพมันไป
ใครอุ้ม
เขาเขาบอกเป็นเพื่อนกันครับอยู่คนละแก๊งปล่อยปล่อยตรงนี้ได้ปะแบบไม่ต้องอุ้ม
ครับได้ได้ได้
โอเคกลับไปทำงานไปกลับไปทำงานไป
ไม่เอาตังค์เหรอเอาตังค์ปะเอาแค่อาวุธ
ตังค์มันไม่มี
ตรงนี้ราคาแพง
มีดไปเลย
อ่า
มีดมันหาไม่ได้ด้วย
เออเอาแค่มีดก็ได้ไปไปไปบอกไป
คนไหนไม่คนไหนจะเอาพี่มิน
ไม่ไม่มีใครเล่นก็เอามาเก็บไว้ต่อได้ไม่เป็นไร
เราดูก่อนว่ามันจะให้อะไรเรา
ไม่ให้เราก็เล่นดิเออ
ก็ผมพูดไปแล้ว
เอามีดใช่ไหมมีดใช่ไหม
ใช่มีด
มีคนมาบอกว่าพวกคุณเคลื่อนย้ายศพไปซ่อนจริงเหรอได้เคลื่อนย้ายศพ
เมื่อกี้เหรอครับเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ก็มีแต่เพื่อนเขามีแต่เพื่อนเขาอุ้มครับเนี่ยมาข้างหน้านี่ก็เพื่อนเขาอุ้มมา
คือเขาบอกผมว่าพวกคุณอ่ะแทงเขาแล้วก็เอาศพน้องเขาไปซ่อนแล้วก็บอกให้เอาเหล็กมาก่อน
เอาเหล็กเอาเหล็กมาเก้าสิบ
ไม่ได้อุ้มไม่ได้ซ่อนไม่ได้อุ้มไม่ได้ซ่อนไม่ได้อุ้ม
เราเป็นรปภผู้
คน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนไหนอะไปแทงคนหนึ่งอยู่ตอนนั้น
เดี๋ยวเนี่ย
ก็เขาถามอยู่แล้วเหรอว่าแบบศพอยู่ไหนแล้วคุณบอกว่าเอาเหล็กมาก่อนดิ
คือยังไง
ไม่คุณเข้ามาใหม่ไอ้นี้คุณจะให้ผมแล้วคุณก็บอกว่าถ้าเกิดไม่ให้มีอะไรปะครับไม่ให้ของพวกผมก็ต่อ
เล่นเล่นต่อได้ครับ
แค่มีดชิ้นเดียวมันไม่ผมว่ามันคุ้มกับชีวิตทุกคนแล้วนะ
แค่มีดเล่มเดียวนะ
ใช่
แล้ว
มันคุ้ม
แค่มีดเล่มเดียวนะ
มีเรื่องกับ Family ด้วยนะใช่ปะดีแลนตอนนั้นก็มี Family ที่มาเปิด
ใหญ่หรือมีดพับกัน
ใช่ Family ใส่กางเกงเนี่ยเนี่ยมาต่อยผมเนี่ยในชุดเนี้ยแล้วผมก็ถามว่าต่อยทำไมมันก็บอกก็ Family ผมอะ
ฉันไปอีกแล้ว
เอางี้เอางี้ถ้าเกิดจะจบเลยอะจบเลยนะจบแบบไม่พวกผมไม่มาแซะไม่มาอะไรละ
โอเค
ปากฉลามผมจะไม่แซะไม่อะไรเลยนั่นแหละเอ็มเดียวจบ
ก็ของก็ของผมยอมเสียเป็นปากฉลามอะแต่ว่าไม่มีก็คือจ่ายเป็นเงินแทนราคาก็แปดแสนไม่มีครับพวกแก๊งผมยังไม่มีปากฉลามก็คือรวมเป็นล้านเหรอครับ
คุณก็ไปไปซื้อมาครับไปซื้อมาให้ผมอะปากฉลามอะผมไม่เอาเงิน
พวกผมขอจบนะก็คือปากฉลามอันนึงโอเคไหม
ไม่ใช่และและไถ่ทำไม
ไม่ได้ถ่ายครับผมไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่าย
โอเคโอเค
ใช้คำว่าขอ
ไม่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 เป็นไรไม่ไม่ต้องพูดยาวรอขอจบกันแค่นี้
คุณคุณควักควักมีดมามาขอเหล็กนี่เขาเรียกไม่ได้ถ่ายแล้วครับ
ตลอตลอฟังผมนะ
คุณจะพูดยืดเยื้อทำไมเอ่ย
ก็คือ
จะจบก็จบไม่จบก็ไม่จบแค่นั้นแหละ
จบเพอะจบเพอะไม่งั้นมันจะยาว
เงียบไว้เงียบ
ก็คือให้ให้ให้เป็นอ่าเงินสดแทนได้ใช่ไหม
ไม่ไม่นี่ปากฉลามอยู่กับผมนี่เอาไปเลย
อ่าอันนี้คือเรื่องระหว่างแก๊งจบแล้วแต่ family ยังไม่จบใช่ไหม
เออเรื่อง family กับแก๊งมันคนละส่วนนะใส่สูทอ่ะเขาไปใส่สูทแล้วเขามาเขามาเปิดผมอ่ะจะเล่นจะเล่น family ป่ะล่ะ
ลองถามถามดูลองถามถาม
ไม่คือที่ปากฉลามนี่คือผมเอาที่
ฮัลโหลใคร
มันคือ story แก๊งไม่ใช่เหรอที่ผม
แล้วอันนี้ที่เขาจะเล่นคือ story ครอบครัวหรือเปล่า
ผมไม่ได้เอาที่ story ครอบครัว ไอ้ปากฉลามนี่ไม่ได้เกี่ยวกับครอบครัวนะครับ
ก็คือตอนไอ้เรื่องปากฉลามนี่ยึดเพราะแก๊งถูกต้องไหม
ใช่ครับ
แต่ตอนเนี้ยแต่ใช่เอาของแก๊งแต่ตอนเนี้ยเขาอยากคือเพราะว่าไอ้คนที่เป็นผู้หญิงที่ให้ปากฉลามพวกหนูว่าไปเป็น family เพราะไม่ได้อยู่ในแก๊งอยู่แก๊งแหละแต่เป็น family
แต่เรื่องแก๊งก็ยังไม่จบ
ไม่มันจบไปแล้ว
จบแล้วแล้ว
ก็คือจบไงแต่ถ้าสมมติเอาคืนไปก็ไม่จบไง
ที่มันเอาคืนไม่ได้ฐานะแก๊งฐานะคือฐานะของ family
อ๋องั้นผมให้คืนผมไม่เล่น
ไอ้ที่เป็นเป็นปากอ่าฟังนะ
หันข้างอ่ะ
เนี่ยนะ
หันหันข้างหันข้างเออเงี้ย
โอ้ยรถคุณจะเท่มาบางหมด
เดี๋ยวอะไร
เดี๋ยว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 ไปเก็บมาส่งให้แป๊บนึง
ที่ต้องที่ตู้มีปัญญาอ่อนนี้
ตั้งปืนกันบ้างเด้อให้กันแต่สปริง
อยากจากไม่อยากจากผบนัดเลยรักและคิดถึงเสมอนะครับ
เอ่อขอบคุณตำรวจทุกนายมากครับพี่น้องตำรวจทุกคนที่คอยสอนผมแล้วก็คอยอยู่เคียงบ่าเคียงไหล่ไปด้วยกันขอบคุณมากครับ
ครับ
เจอกันครับ
เจอกันครับพี่โคบา
ครับ
เจอครับ
ขอบคุณครับผม
เจอกันใหม่ครับ
คิดถึงผบครับ
ผม
ซับสไครต์เลยนะฮะ
อย่าว้ามาจับปูนแล้วกัน
คิดถึงทุกคนมากๆครับแล้วก็สักวันหนึ่งเราจะกลับมาเจอกันอีกครับ
ครับ
ครับบ๊ายบาย
มันต้องมีแน่นอนครับวันนั้น
บ๊ายบายครับผม
โชคดีครับ
เจอครับ
ขอกอดตำรวจหน่อยครับ
โอ้โหทุกนายเลยใช่ไหม
ทีละคนเลยป่ะต่อแถว
ต่อแถวเลยฮะ
เจอกันครับเจอกันครับเจอกันครับขอบคุณมากครับที่คอยสอนงานกันครับ
ครับผม
เจอกันครับพี่เล
เจอกันครับขอบคุณมากครับขอบคุณผบมากครับ
บ๊ายบายครับ
เจอกันครับ
เจอกันครับ
เจอกันครับโคบา
ครับเจอกันครับ
เจอกันครับ
เอาแบบเนี้ยแบบเขากำลังขึ้นแล้วพวกมึงขึ้นแค่หมด
ยินดีต้อนรับครับ
ยิ
ยินดีต้อนรับกลับครับสุดหล่อ
ครับหยุดหยุดก่อนนะครับ
เยอะๆครับ
ก็ว่าเดี๋ยวล็อกซี่ขึ้นมาด้วยก็ได้
ล็อกนึงนะครับคุณล็อกซี่ครับเรียกเออขอคุณล็อกซี่ก่อนนะครับคุณล็อกซี่คุณล็อกซี่ครับคุณล็อกซี่
สวัสดีครับ
คุณล็อกซี่เออเชิญขึ้นรถก่อนครับ
โคตรคิดถึง
เอาคนขับคนเดียวพอเดี๋ยวให้ล็อกซี่นั่งด้วย
คุณล็อกซี่เชิญขึ้นรถก่อนขึ้นข้างในคุณล็อกซี่นั่งข้างในเลยคุณล็อกซี่นั่งข้างในเลยครับ
ล็อกซี่ไปเลยครับ
ล็อกซี่นั่งข้างในเลยครับ
เดี๋ยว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 
ส่วนพี่โคบากับพี่เลเกาะด้านข้างเขานะครับ
เฮ้ยเหมือนโจรเลย
โคบา
วางลง
มาเลยครับ คุณล็อกซี่เชิญเข้าเลยครับ
ก็ ขอบคุณทุกคนที่ยังรอกันและขอบคุณทุกคนที่ยังกลับมารวมตัวกันบอกแล้วว่าเราไม่มีวันจางหายไม่มีวันจากกันอยู่แล้วถึงวันเก่าๆที่เราได้กลับมารวมตัวกันเลยแม่งโคตรอบอุ่นเราจะกลับมาเริ่มใหม่กันอีกครั้งเราจะกลับมาเริ่มสร้างกันอีกครั้งต่อจากนี้ให้ดูทศกัณฐ์กันต่อไป